เปิดร้านถูกดีมาได้ 4 เดือนแล้วครับ เดือนที่แล้วได้ยอด 2 ล้านกว่าบาทครับ ก็เดือนละล้านกว่าบาทครับ ตั้งแต่เดือนแรกครับ เพราะเรามาเป็นร้านถูกดีแล้วสินค้าเรามีครบไม่ว่าเด็กหรือคนโตหรือวัยรุ่นหนุ่มสาวก็มาร้านถูกดีของเรา สินค้าตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันมากครับ 6-7 เท่าเลยครับ เมื่อก่อนเครื่องครัวร้านเดิมของเรามีอยู่ 7-8 ขวด พอมาทำถูกดี ตอนนี้มีถึง 2-3 ลังครับ ลูกค้ามามีของครบทุกอย่างครับ สินค้าในตู้แช่ อย่างเช่นเครื่องดื่มเนี่ยครับขายดีทุกตัวครับ ขายดีทุกตัว สิ่งที่ถูกดีลงของให้พี่มีเครื่องโพสต์สินค้าและอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องยิง ชั้น เชลฟ์ตู้เย็น ก็หลายอย่างครับ ที่ถูกดีลงทุนให้พร้อมเปิดร้านได้เลยครับ คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าเราไม่มีความเสี่ยง มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ จากเดิมยอดขายดีขึ้นครับ เปลี่ยนผันเลย หนังคนละม้วนเรื่องคนละเรื่องเลยครับ จากยอดได้วันละ 4-5 พัน แต่มาทำถูกดีได้เดือนละล้านกว่าบาทครับ ยอดขาย เปลี่ยนมาเป็นร้านถูกดีแล้ว เราไม่ต้องออกไปซื้อสินค้า เพราะสินค้าถูกดีมีรถมาส่งครับ มีความสุขมากครับ นอนหลับฝันดีเลยครับ ฝันถึงเรื่องจะเอาเงินไปใช้ที่ไหนครับ สบายใจครับ อยากให้ทุกคนหันมาทำด้วยกันถูกดีเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่ก็ว่าได้ครับ จากเมื่อก่อนจนมาถึงปัจจุบันถูกดีให้ชีวิตเราถูกดีให้เรามีรายได้ ถูกดีให้สิ่งที่เราต้องการอย่าง